องค์แห่งความเป็นพระโสดาบันท่านแสดงไว้หลายอย่าง แต่อย่างที่น่าสนใจที่สุดก็คือที่เอาเอากำลังเอามาพูดนี่แหละ ว่าศรัทธาไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีศีลเป็นที่พอใจของพระอริยเจ้า นี่พูดอย่างเป็นมาตรฐานสำหรับวัด แต่ถ้าพูดถึงตัว จริง ลงไปตรงๆโดยพฤตินัยแล้วก็ท่านแสดงว่า ผู้ที่กำลังเดินอยู่ในอัฏฐังคิกมรรค นั่นคือพระโสดาบัน ผู้ที่ปฏิบัติอยู่ในอัฏฐังคิกมรรค ครบถ้วนแล้วถูกต้องแล้วสมบูรณ์แล้วนั่นคือพระโสดาบัน อัฏฐังคิกมรรคนี่ก็รู้กันดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดให้โดยรายละเอียดมัน จะเสียเวลาเปล่า ไปสอบสวนดูว่าอัฏฐังคิกมรรคนั่นคืออะไร เป็นเรื่องจะเรียกว่าหญ้าปากคอกก็ได้ แต่มันรู้กันแต่เพียงตัวหนังสือไม่เคยรู้ความหมาย อัฏฐังคิกมรรคนั้น คือความถูกต้องแปดประการมารวมกันเข้าเป็นหนทางสายหนึ่ง ถูกต้องแปดประการ สัมมาทิฏฐิ นี่ถูกต้องประการแรก ถูกต้องในความ เชื่อในความคิดในความเข้าใจในความรู้ มีวิชาความรู้ถูกต้องมีความเข้าใจถูกต้องมีความเชื่อถูกต้อง มีความคิดเห็นถูกต้องรวมกันหมดนี่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เป็นความถูกต้องที่หนึ่ง นี่ความถูกต้องที่สองนั่นคือความปรารถนาใฝ่ฝันต้องการดำริมุ่งหมายถูกต้อง นี่เรียกว่าสัมมาสังกัปโปเป็นความถูกต้องที่สอง นี่ความถูกต้องที่สามคือการพูดจา คำพูดวิธีพูดเรื่องที่พูดให้มันถูกต้องไปหมด เรียกว่าสัมมาวาจา ถูกต้องที่สี่สัมมากัมมันโตคือการกระทำทางกายที่ถูกต้อง ถูกต้องคือไม่เป็นไปเพื่อ ประทุษร้ายชีวิตร่างกายผู้อื่นทรัพย์สมบัติผู้อื่นของรักของใคร่ของผู้อื่น คือสามข้อแรกของศีลห้าเรียกว่า มีการกระทำทางกายถูกต้อง ในในความถูกต้องที่เป็นองค์ของมรรคนี่มันเป็นการกระทำ ส่วนที่เป็นศีลห้านั้นมันห้ามไม่ให้กระทำมันคนละความหมายอยู่แต่เรื่องเรื่องเดียวกัน ถ้าเป็นเรื่องของศีลห้ามไม่ให้กระทำ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์กาเมห้ามไม่ให้กระทำแต่ในที่นี้เป็นสิ่งที่บอกให้กระทำคือให้กระทำให้มันถูกต้อง ถูกต้องคืออย่าเป็นไปในทางฆ่าสัตว์ลักทรัพย์และกาเม นี่เรียกให้มันมีการถูกต้องในข้อนี้ขึ้นมา มันเป็นส่วนภาวนาไม่ใช่ส่วนปหานะ คือทำให้มีความถูกต้องโดยหลักที่ว่ามันไม่เป็นไปในทางอย่างนั้น นี่ถูกต้องข้อที่ห้า เรียกว่าถูกต้องโดยการเลี้ยงชีวิตดำรงชีวิตอยู่เรียกว่าสัมมาวายาโม สัมมาอาชีโว ดำรงชีวิตอย่างถูกต้องการหามาการรักษาไว้การบริโภคใช้สอยการอะไร ก็ให้มันถูกต้องเกี่ยวกับการดำรงชีวิต นี่ถูกต้องข้อที่ห้า นี่ถูกต้องข้อที่หก มี ความภาคเพียรพยายามต่อสู้ขวนขวายอยู่อย่างถูกต้อง เรียกว่าสัมมาอาวายาโม มีความพยายามถูกต้อง นี่ข้อที่เจ็ดสัมมาสติ มีความรู้สึกตัวถูกต้องคุมความรู้สึกตัวไว้อย่างถูกต้องคือมีสติอย่างถูกต้อง ทำผิดไม่ได้ ถ้าแก้ไขความผิดได้โดยง่ายและโดยเร็วด้วย แล้วข้อแปดข้อสุดท้ายมีสมาธิถูกต้อง คือจิตที่ มั่นคง บริสุทธิ์ เหมาะสม ที่สุด ถูกต้องของสมาธิ มีสมาธิถูกต้องคือมีจิตชนิดที่ตั้งมั่นไว้อย่างถูกต้อง บริสุทธิ์มั่นคงว่องไวในหน้าที่การงาน นี่เรียกความถูกต้องอันที่แปด รวมทั้งแปดถูกต้องนี้เข้าด้วยกันเป็นเส้นทางสายเดียวเรียกว่าอัฏฐังคิกมรรค หนทางนี้เอียงไปทางนิพพาน ใครไปถึง จุด ตั้งต้นก็แล้วมันจะเอียงไหลไปหาพระนิพพาน ผู้แรกไปถึงเรียกว่าพระโสดาบัน เป็นฆราวาสก็ได้ เป็นบรรพชิตก็ได้ เมื่อเขามีอยู่ในความถูกต้องนี่แล้วมันก็ไม่มีความผิดพลาดอะไร เป็นชาวนาก็ได้เป็นคนค้าขายก็ได้เป็นอะไรก็ได้ถ้าเขารักษาความถูกต้องเหล่านี้ไว้ได้ นี่คือ จุดตั้งต้นของความเป็นพระโสดาบันนั้นอยู่แค่เอื้อม เชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจ แต่มองเห็นอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ก็พูดอย่างนี้